โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็จะมารีวิวเลาตาโร่มาติเนสนะ ก็ข้องใจมากฮะ กับไอเลาตาโร่คลิปที่แล้วเนี่ย คือ work rate เขาเนี่ย สูงปานกลางนะ แต่คือเขาแบบไม่ค่อยขึ้นหน้าเลย แล้วก็คุณสมบัติมียิงไซก้อยกับเหนือชั้นนะล่างเนี่ย ก็ราคาตลาดตอนนี้ก็ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบล้าน ถูกๆฮะ แล้วก็สาย skill ของเขานะ คือฝีเท้าเขาไม่สุดนะฮะ อาจจะต้องเน้นการยิงนะ เพราะเลาตาโร่ร่าง ที โอ ที วาย ครั้งก่อนเนี่ยคมมากนะ ส่วนสภาพร่างกายเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ตัวเล็กนะ ก็อาจจะโดนเบียดได้ง่ายอะไรพวกเนี้ย การหม่งการกระโดดนี่ก็หม่งดี แต่ไม่รู้จะได้หม่งหรือเปล่า ส่วนพลังงานก็สี่ดาวครึ่งนะ ถ้า skill ก็สี่ดาว ซึ่งเลาตาโร่เนี่ยผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือ ดังนั้นเพื่อกระชับสายสัมพันธ์ของเราอะนะฮะ ผมต้องใช้ skill ทางของผม ทั้งหมดสาม skill นะ เพราะว่าเอลาติโก้เนี่ยเลาตาโร่เขาใช้ไม่ได้ ก็คือมีสับขาหลอก ต่อชิงด้วยส้น lane change ฮะสาม skill แล้วก็ถ้าเลาตาโร่แฮตทริกได้เนี่ย ถือว่าเป็นการผ่านแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันในเกมกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงสำหรับเลาตาโร่มาติเนสร่างนี้ แล้วก็ใครที่สนใจร้านเติมเกมต้องร้าน Wisdom topup เลยนะฮะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันในเกมนะ ก็เจอทีมตึงเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะ แค่เปลี่ยนเป็นไอเนี่ย ต้นซีซั่น ซึ่งต้นซีซั่นเนี่ยเขาก็จะตึงๆกันหน่อย เปิดเขียนหรือเปล่าเนี่ย เทนนะ อานาย โอ้โหหลงเนี่ย ลูกนี้ ไม่ได้อะเหลี่ยมเราดีกว่านะตะกี้ ไปอะวิ่งอะวิ่ง เอ้า โอ้โห เราวิ่งมาอย่างนี้ บอกเลยฮะ โดดไซก้อยไปฮะ แล้วมีคุณสมบัติดีดไซก้อยด้วยฮะ เลาตาโร่มาติเนสเนี่ย บอกเลยไซก้อยงามๆลูกนี้ฮะ แต่ช่องแคบนะ แต่เขาก็ยังยิงได้ฮะ เนี่ยโดนเบียดด้วย แต่ก็ไซก้อยเข้าไปได้ฮะ นำไปก่อนหนึ่งศูนย์นะ จริงๆ อยากให้เลาตาโร่เขาแฮตทริกด้วยนะ โอ้ ตัดบอลไม่ได้อะ อานายอะ ส่งวิเอล่า ตอเลส เปียโร นึกว่าจะหักกลับมานะตะเกีย ไปอะ ช่องขนาดนี้ ไม่เข้าก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ เรายิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งฮะอย่าบอกนะว่าออกโอ้โห จริงๆออกแล้วมันไม่สนุกเลยนะฮะเอาจริงๆเนี่ย คือไม่ได้ว่าเขาหรืออะไรนะแต่คือมันออกแล้วแบบมันมันทำให้ผมไม่สนุกอะ เนี่ยออกเรียบร้อย คือ เดี๋ยวนะผมรีแรงจากเก้าแสนแปดแสน จากเก้าแสนลงมาแปดแสนมันก็ควรใจสู้หน่อยนะเอาจริงๆคือแบบมันแรงตั้งเก้าแสนเลยนะแปดแสนตอนนี้มันคือเก้าแสนนั่นแหละฮะ เพราะมันเพิ่งรีมาเนาะ มันก็น่าจะใจสู้หน่อยอะ ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ไปดูเกมถัดไปกันเลยดีกว่าฮะจะเป็นยังไง โอเคมาเราก็อยู่กันในเกมที่สองนะฮะ ซึ่งเจอคนที่ชื่อว่าเลียวโคโนฮะนะโคโนฮะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรืออ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ไป จิโนล่าหลอกไม่พ้น เอ้ยเลนเชงได้อยู่ฮะ แต่อันนี้ฝืนไปฮะฝืนส่ง บังฮะบังโอ้โหพี่แกเขาบังบอลไม่ได้เลยฮะลาตาโร่เนี่ย เอาเราสับมา โอ้โหเกือบแล้วนะ ส่งคืนไม่ได้ฮะ ไม่ได้เพราะแหลกนี่แหละฮะ อุ้ยผมกดส่งไปนานละ เราแทงโอ้โหไม่แทงเลยฮะ ลาตาโร่อะ อยู่เหลี่ยมนี้ส่งเถอะ โอเคอะโอลิเซ่ได้บอลหักเสาไกลฮะโอ้โหไม่ได้ฮะลูกนี้ นึกว่าจะได้หักเสาไกลซะแล้ว แล้วทำไมลาตาโร่มายืนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ โอเคส่งให้เพื่อนนะ โอ้เขากดดันดุมากฮะ โอเคซ่าฮะ เปิดเข้าในฮะถ้าให้ผมว่านะ ไม่แต่ทำไมมันไม่ควบคุมอ่ะทำไมกองหลังอีกคนหนึ่งของผมมันไม่ควบคุมตัวนี้ ไม่ควบคุมเคซ่า คือแบบมันไปควบคุมอีกตัวหนึ่งแทน โหตะกี้เกือบเสียนะ ถ้าเสียได้มีเครื่องเลยฮะ เสียที่ไม่น่าเสียเนี่ย ส่งคืนหลังฮะ ตัวเล่โอลิเซ่ฮะ ไปฮะตัวเล่ ลอตาโร่อะ สับโอ้โหไม่ คือขาเขามันไม่ถึงไง แต่คือกองหลังเขาก็ไวด้วยแหละฮะ มาเติมได้ทัน ไม่งั้นผมตอกนะแล้วผมไอ้นี่ ยิงเสาไกลอะ โอลิเซ่ฮะ มา เบียดหลบไม่พ้นอีกฮะ โอ้ บังได้ฮะ แล้วปั่นเหลี่ยมนี้ จะหมดเวลาเลยไหม ผมว่าเปิดเขี่ยได้ เอ้า ทดหนึ่งนาทีหมดเวลาเลยฮะ โอ้โห เร็วแท้ แต่จริงๆตอนนี้ก็เริ่มมีหัวอุ่นแล้วนะ คือมันเสียอะไรที่ไม่น่าควรเสีย จิโนล่า กับลาย ตอก ตอก หักเสาไกล โอ้โห แต่ยัดเสาแรกไปฮะ แล้วเป็นประตูฮะ เลาตาโร่ลูกนี้ คือจากที่เล่นดูแล้วนะ หนึ่งถึงสองเกมเนี่ย ชอบก็เล่นนะ ไม่ชอบก็อย่า แนะนำว่าอย่าเล่นเลยฮะ คือแบบเขาเป็นนักเตะตัวเล็กฮะ อย่างที่บอกไปต้นคลิป เขาเบียดใครไม่ค่อยได้ฮะ แถมลูกบังบอลอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันบังบอลไม่ได้ด้วยฮะ กองหน้ามันต้องบังบอลได้นะ แล้วจิโนล่าวิ่งฮะ เอาแล้วเลาตาโร่ฮะ วิ่งฮะ โลลองบอง ม้วนกลับมา ไม่หลงฮะ กระชาก ปั่น โอ้โห ไม่ได้ฮะ ติดบอง เอาแล้วลูกดื้อได้ฮะ โอ้โห ลูกดื้อได้เฉย ก็ฝีเท้าก็ไม่ค่อยมีด้วยฮะ สภาพร่างกายก็ มันแข็งนะ แต่คือแบบตัวเขาเตี้ยฮะ เขาเลยทำอะไรไม่ค่อยได้ เราส่งให้จิโนล่าช่องนี้สวยๆ อันนี้เราพลาดฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนฮะ เกมนี้เราตาโร่เราลุ้นแฮตทริกฮะ ไปฮะ เลาตาโร่อยู่บน ตอก ปัดจอฮะ โอ้โห ไม่ได้ จริงๆคือเขาไม่เข้าบอลผมเลยลองปั่นนอกกรอบดูฮะ เอ้ย คมอยู่นะเนี่ย เลาตาโร่เนี่ย แต่คืองงอย่างเดียวอะ ก็คือเขาไม่เข้าบอลผมเนี่ย ผมก็เลยสามารถทำแฮตทริกได้ เหมือนเขา เหมือนเขาไม่อยู่จอเลยทุกคน เนี่ย เริ่มกลับมาละ โอเค โอลิเซ่อะ แล้วโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมส่งให้เลาตาโร่ แต่มันไปไอเนี่ยมาร์กิโนล่า แล้วหลอดแดงนะฮะ เลาตาโร่เนี่ย หลอดแดงนาทีที่แปดสิบ ถือว่าโอเคนะ เพราะนาทีนี้นักเตะหลายคนเขาก็เริ่มหลอดแดงแล้วนะ โอ้ ไม้เมยองยังเซฟอีกฮะ ยัดเข้าในโอ้โหไม่ได้ฮะ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะฮะอุ้ยเขาอยู่นี่ว่ะ โอเคฮะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปการรีวิวเลาตาโร่มาติเนสเนี่ยส่วนตัวผมนะคือถ้าในชีวิตจริงเขาสูงมากกว่านี้สูงสักร้อยแปดห้าร้อยแปดหกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมเล่นนะ คือผมเล่นผมชอบพี่แกเขาเลยแหละ คือร่างนี้เขาไม่ลงต่ำด้วยอันนี้คือดีดีมากดีกว่าร่างก่อนเยอะ แถมจบสกอร์เนี่ยเขาคมนะ แต่คือฝีเท้าเนี่ยเขาไม่ค่อยมี คือมันจะอารมณ์กึ่งกึ่งคาโตน่าแค่เขาตัวเล็กกว่าขาเขาจะไอ้นี่ไม่ค่อยถึงบอลนะ ส่วนสภาพร่างกายเนี่ยอย่างที่รู้อะแข็งไปเท่านั้นแหละบังบอลไม่ได้ฮะมีดีแค่แข็ง ก็เจอกันคลิปหน้าฮะคลิปนี้ก็ไขข้อกระจ่างมาตินีนะฮะว่าทำไมมันถึงลงต่ำฮะ ซึ่งน่าจะเป็นเพราะร่างด้วยแหละ